หนูหนู จะไปไหน ต้องงานเบล
ขับรถ อ่ามองกล้องหน่อยโคงมองกล้องหน่อย หญิงจับไปด้วยเดี๋ยวล้ม ขับรถเหรอ ไอ้หญิง
เลี้ยวเลี้ยวเยอะไปหน่อย
ไอ้แยมกันไว้เดี๋ยวร่วงไอ้ <laughs> ตกบ่อตกบ่อ ตกบ่อนิดนึง อ่า
อยากจะยืนทำ
อ่า อ่า ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนกำลังหมุนอยู่ กำลังหมุนไม่ต้องหยอดหยอดแล้วมันไอ้นี่ ไม่ชอบ ไอ้แย้มผู้โดยสารตก
มามามา
มามา
มามา
มามามา มา มา เอ๋
มา
แม่
มา
อือ อือ อือ
Happy. Scare. Sleepy. Angry.
แม่แม่ยังไม่ทำอ่ะอ่ะเร็ว
อ่ะทำมา
เอาช่วยช่วย เนี่ยมันจะมีน้ำอย่างเงี้ยนะ ไหนที่เร็วๆที่มาเร็ว
เร็วเอ้าเร็วมา
ๆเนี้ย
อ่ะทำเลย
เอาคุย
บุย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 
อ่ะบุยบุยดิบุยบุย อ่ะบุยบุยดิบุยบุยออกมา ทุย
เนี่ย เออ อ้าวรู้ด้วยเหรอ แรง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  แรงอีก โอเค แรงแรงสิ แรงอีก ไหนอ่ะ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว อะไรอ่ะ อะไรดูดิ เอาอีกไหม
ไม่อีก
เอา
ไม่ต้องเอาอีกแล้ว
เฮ้ย no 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 โอ้ยมี มีช้าง
วันนี้เราจะมาเล่น เล่นอันนี้กัน
เล่นเกมต่อผลไม้
เล่นเกมหัวนมเล่นเกมโตนมไม้
นี่อ่ะเล่นนี่
เล่นเกมโตนมไม้
อ่าแครอท แครอทเร็วเร็วแครอทแครอทแครอท โอ้
เจ
เออ
นี่นะ
ตัดตัด
เอานี่
ตัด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 
มันกับเหมือนกัน
โอ้ ส้ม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 เอาส้มมาส้มส้มส้ม เร็ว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 ส้มอยู่ไหนส้มอยู่ไหน ส้มอยู่ไหนส้มอยู่ไหน
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
องุ่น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 อยู่ไหนองุ่นองุ่นองุ่น เร็ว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 
เย่ ไอ้หยุด
เร็วเร็วเร็ว
เออหยุด
Octopus octopus สตรอเบอรี่ แอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล เร็ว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  Watermelon
เย่
Banana นั่นนั่นอยู่ไหนเร็ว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  โอ้เก่งมากเลยอ่ะ เยี่ยมเยี่ยมก่อน
เยี่ยม
Very good.
วันนี้เราจะไปไหน
วันนี้เราจะไม่หมูไข่
ไปหมุนไข่กี่อัน
หนึ่ง สอง
สองอันเหรอ และเราจะไม่ซื้อของเล่นใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าอะไร
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับ
หนูซื้อของเล่นมาแล้ว
เหรอเพราะว่าเราต้องเก็บตังค์ซื้อของเล่นอันใหญ่ๆกว่าใช่ไหมใช่ไหมครับ
ซื้อรถดับเพลิง
เฮ้ยซื้อรถดับเพลิงเลยเหรอ อ่ะ เต้นโชว์กันดึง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  อ่ะพอแล้วพอแล้ว มา Come here ว้าว
เราจะไปมาถ่ายด้วยเล่น เราจะไป เอาเฮน
กระต่ายเมาเทนใช่ไหม
ใช่
โอเค happy ยัง
เย้
โอเค เดี๋ยวทริปนี้นะจะพาน้องอาคุงไปเที่ยวที่กระต่ายเมาเทน เย่เย่เย่ยัง
เย้
โอเค อาคุงครับหวยออกแล้วครับ อะไรนะ เจ็ดหกเจ็ดสี่ โอเค สู้ๆบอก ขอให้รวยทุกคนครับ
ขอให้วัดลูกนึงครับ ลูก หวยเด็กครับ
มาทำหน้าด้วย นี่ ทำไมต้องหลับด้วยอ่ะ ฮะ ตื่นได้ไหม เออจะรีบรีบหลับไปถึงบ้านแล้วเนี่ย ถึงบ้านแล้ว
ยัง
เอ๊ะ ง่วงนอนเหรอ ห้ามหลับได้ไหม
หนูจะนอนหลับมาก
เขาห้ามหลับกัน
ห้ามหลับ ให้นอน
เขาห้ามหลับ
ให้นอน
รักคุณพ่อไหม รักคุณพ่อไหม อ้าวไม่รักไม่รักก็ไม่ต้องหลับโอเค อุ้ยไฟไหม้นี่หว่า ไฟไหม้ช้าง ไฟไหม้ไอ้โอ้ง เอาหลับไปหลับเอาหลับหลับเอ๊ะ
ฟันเลย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหวาน ซอมบี้อะไรยืดซอมบี้ อันไหนโอ้โห ชะชะเออเออชะจุ๊บจุ๊บไหม อะไรเจอเอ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 อ อ้าวอ้าวมามามา โอ้โหเฮลเฮล ว้าย ว้ายจับตูดดีกว่า ว้ายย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 ย โอ้อ้าวแม่ตบมือให้หน่อย
ไม่แม่จะต้องเขียว ไม่ต้องกลัวหรอก สวัสดีครับวันนี้จบคลิปแล้วขอเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
โอเคเย้